เนื่องในวันดื่มนมโลก นมทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงโตขึ้นสูงขึ้น
ใช่
ใช่แล้
ใช่แล
้
ว
ว เพราะฉะนั้นเราต้องดื่ม
นม
นม
นม นมดีจริงๆนะ
จะ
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 บอก
บอกให้
บอกให้ พี่คำรณกับอาจารย์สักแก้วไหมคะ
แก้วไม่พอสองแก้วฮะ
<laughs> ผมต้องสาม <laughs> ใช่
<laughs> ตามอายุฮะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็วันนี้ที่สำนักงานของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ เราก็มีเรื่องดีๆ แล้วก็มีข้อคิด ให้ พี่น้องลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้ไปคิดกันว่า เรื่องที่จะพูดกันต่อไปนี้ มันจริงหรือไม่จริงกับสังคมไทยคนรุ่นใหม่ปัจจุบัน
ค่ะ อาจารย์ค่ะ ซึ่งคนโบราณคนเฒ่าคนแก่ใน เมื่อก่อนเนี่ยเขา บอกมาว่าการที่คนปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์แล้วจิตใจเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนสัตว์เนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ไม่จริงหรอก ที่นมสัตว์เนี่ยคนไทยมากินทีหลัง
เออ อ่า
ต้องบอกงี้ก่อนเขากินกันในต่างประเทศเนี่ยเขากินกันมาก่อนไม่ว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นเพราะเขาต้องการให้ลูกหลานเขาเนี่ย
อืม
มีความสูงสูงขึ้น
อืม
คนที่ทางยุโรปอเมริกาเขากินนมเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงได้รับโปรตีนครบ คนไทยมากินกันตอนหลังนี่นะสังคมเราเจริญขึ้นก็หันมากินนมวัวนมแพะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะบอกว่านิสัยไม่ดีจะเหมือนสัตว์เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นเพราะว่าสังคมเราอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็น กฎหมาย
อืม
การดูแลเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มีการลุมทำร้ายซึ่งอาจารย์เคยพูดหลายครั้งแล้วว่า
อืม ครับ
อันนี้กฎหมายต้องออกมาควบคุม ยาเสพติดตอนนี้เป็นภัยร้าย
อืม
ที่มาทำลายเยาวชน
ครับ
แล้วต่อไปถ้ายังไม่เลิกถึงอนุชนรุ่นหลังที่จะต้องถูกทำลายเพราะฉะนั้นกฎหมายต้องแข็งแรงกว่านี้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือข้าราชการต่างๆคุณครูต้องให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือกันต้องแข็งแรงกว่านี้ครับแล้วสังคมไทยจะดีไปกว่านี้ไม่เกี่ยวกับนมสัตว์ครับ
อ่าแต่ว่าผมเนี่ยกินนมสัตว์ไม่ได้ตอนเล็กๆกินแล้วท้องเสียนมกระป๋องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมได้กินนมแม่เลยเป็น เด็กดี น้องหยกกินนมใคร นมสัตว์หรือนมแม่ ต้อง
กินน้ำข้าว
<laughs> อ๋อก็พวกเดียวกับหมา
<laughs> ทานนมแม่ค่ะทานนมแม่
เราเล่นนะ กับแม่นะเพราะนั้น ก็นะครับมาหลากหลายความคิดเห็นแต่อาจารย์พวกเราก็ได้ แจกแจงแล้วนะครับว่ามันเป็น จังซี่จังซี่ละเดอสิบอกให้ <laughs> นมดีมีคุณอานันต์อ๋อนมวัวบ้านฉันนั่นดังก้าวไกล ไม่กลัวเลยนมโลกจะเป็นยังไง ไม่กลัวเลยนมโลกจะเป็นยังไงเพราะว่านมไทยมีคุณภาพดีดี อะดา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 นออุมอ
นม
<laughs> เนาะอุมานม
<laughs> ผสมคำ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง